รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พอมีเวลาที่จะเตรียมการอยู่ขอภาพต่อไปครับ
ลุ่มน้ำท่าจีน
สถานการณ์ขณะนี้ผมก็ได้เฝ้า
พื้นที่ที่สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมายาวนาน ธรรมชาติและวิถีชุมชนต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
เป็นแผ่นนิ่ง แล้วจะมีกระดาษ ที่เป็นรูปเล่ม
น้ำที่หล่อเลี้ยงพื้นที่ น้ำที่ดูแลวิถีชุมชน และในวันนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงของโลกรอบตัว กลายเป็นความท้าทายใหม่ในการดูแลสายน้ำ ทั้งอุทกภัยและภัยแล้ง ที่สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ครั้งนี้รายการหนึ่งในพระราชดำริค่ะ เราจะพาไปในพื้นที่จังหวัดนครปฐมที่สร้างพลังความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านในชุมชน และหน่วยงานภาครัฐ อย่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เกิดเป็นโครงการวิจัยเพื่อพัฒนากลไกจัดการเชิงระบบ ด้านการบริหารจัดการน้ำครบวงจร และพัฒนาศักยภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานผู้ใช้น้ำบนฐานสมรรถนะ โครงการนี้นะคะไม่ใช่แค่การวางแผนบริหารจัดการน้ำ แต่คือการเปิดพื้นที่ให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นทำงานเคียงคู่ไปกับความรู้ทางวิชาการค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามกันเลยค่ะ
โครงการนี้บังเอิญว่าโอเคต้องใจ ที่อดีตที่ผ่านมาก็ทำงานวิจัยด้านนี้ทั้งเป็นผู้ที่ประสานงานวิจัยสกวสำนักงานกองทุนสมุนไพรในอดีตนะห้าหกปีรวมทั้งเป็นศูนย์ในงานอะไรบริหารจัดการน้ำชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยก็ คิดว่า ยังยังไม่ประทับใจ ครั้งนี้ต้องได้ และได้โดยที่เมื่อได้แล้วเนี่ยได้กรอบที่มันได้ต้นแบบได้กระบวนการได้ต้นแบบกระบวนการในการได้ส่งต่อให้จังหวัดอื่นๆไปเล่น แน่นอนต้องคิดว่าจังหวัดอื่นๆเนี่ยต้นทุนในเรื่องของด้าน บุคลากรเองต้นทุนขององค์ความรู้ที่สะสมมาเนี่ยน้อยกว่า แกล้งอย่างนั้นนะ ดูสิได้ไหม ทำได้ไหมกระบวนการอาจารย์มาเชิญช่วยหามาหน่อย กระบวนการโดยกระบวนการเนี้ย เริ่มจาก ล่างขึ้นบน ไปเชื่อมกับระดับลุ่มน้ำ เมื่อกี้ได้พูดแล้ว แผนมันถึงลุ่มน้ำแผนตัวใหญ่ก็นูเนี่ยดึงมาจากกรมชลอะไรต่างๆมาใส่แต่ไม่ได้มีส่วนในการที่จะขับเคลื่อนมาจากข้างล่างสู่ข้างบน จากชุมชน ตัวขาดตัวนี้ที่สำคัญที่สุดองค์กรที่จะสามารถที่จะเป็นสะพานเชื่อม จากระดับลุ่มน้ำไปสู่จังหวัด และชุมชน โดยเฉพาะจากจังหวัดถึงชุมชนเนี่ย ถ้าเราศึกษาและองค์กรที่สำคัญที่มาขับเคลื่อนคือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าเป็นเทศบาล เมืองเทศบาลนคร มหานคร องค์การบริหารส่วนตำบล อะไรทำนองนี้นะเขามีหน้าที่ในเรื่องของการ พัฒนาและหาจัดหารายได้และเป็นนิติบุคคลที่สามารถขับเคลื่อนได้และก็มี มีพรบรองรับหมด ก็ใช้ตัวนี้พอดีไซน์แล้วเนี่ยงานวิจัย กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น timing ที่มันเกิดขึ้นที่เราจะเล่นในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเนี่ยหนึ่ง อยู่ในช่วงเวลาในการที่ทำแผนปฏิบัติการ เพื่อที่จะตั้ง โครงการจัดหางบประมาณของประเทศพอดีเลยเนี่ยเวลาของการทำงานวิจัยนั้นก็คืออาจารย์ครับเฮ้ยถ้าเป็นไปได้เราอยากให้นายเซตกระบวนการจนเกิดแผน แผนตั้งระดับล่างนะขึ้นมาประมวลขึ้นระดับบนนะถึงจังหวัดนะมันอยู่ในเหตุการณ์เล่นไปตามเขาเรียก timing ที่ทางรัฐได้กำหนดไว้แล้วก็มีการวางแผนเกี่ยวกับว่าโอเค ได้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 แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการกำหนดพื้นที่ว่านครปฐมเนี่ยไม่ค่อยรุนแรง เกี่ยวกับด้านอุทกภัยนะเท่าที่ทราบเนี่ยคนไม่เคย ถึงกับ ต้องอพยพอะไรมากมายเพราะอะไรเพราะชีวิตมันคุ้นเคย ชีวิตคุ้นเคยบ้านใต้ถุนสูงอย่าไปห่วงเขา อย่าไปห่วงเขาห่วงเราเขาชอบใต้ถุนสูงปีไหนน้ำไม่ท่วมก็มีปลากินอะไรต่างๆนั้นเขาใช้ชีวิตเขาได้ แล้วก็เสร็จแล้วก็ ที่ห่วงก็คือด้านการเกษตร ทั้งเรื่องของด้านไม้ผล ก็เคยได้ยินนะนครชัยศรีส้มโอหวาน เยอะเลยนะเดี๋ยวนี้มี มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวหอมนี่พอน้ำนี่พอพอทนได้ ไม่พ้นนะแล้วก็เสร็จแล้วก็มี อดีตมีพวกไม้ดอกฟาร์มไม้ดอกไม้ประดับเยอะแยะเลย นะที่เกิดขึ้นนะ ก็เนี่ยที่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 ประกาศเป็นเป็นเรื่องเกิดเกิดอะไรเกิดภัย ภัยพิบัติเนี่ย เช็คกับทางทางท่านผป.จังหวัดแล้วท่านบอกว่ามีครับแต่ประกาศไป ความเสียหายด้านการเกษตร เช่นบ่อกุ้งบ่อปลาอะไรทำนองนี้นะโน่นนั่นโอเคความเสียหายที่เกิดแต่ด้านเกี่ยวกับด้านคนชีวิตอย่างอื่นรู้สึกจะน้อย มันมันเป็นปัญหาเฉพาะในด้านภูมิสังคมในจังหวัดนครปฐมต้องมีความต่างกัน อันที่สอง หนึ่งคือแผนอันที่สองคือเรื่องของการที่จะวางแผนชี้เป้า ทำการซักซ้อมในการที่จะว่าโอเคน้ำมันมาจากไหนจะมาจากไหนโอ้ก็ได้มีเคราะห์ถึงสี่ทิศเนาะมาจากบนฟ้ามาตะวันตกตะวันออกนี่มีข้อมูลหมดแล้วพร้อมที่จะเตรียมการว่าน้ำที่จะท่วมในแต่ละพื้นที่พื้นที่แบ่งเป็นโซนเนี่ยมันมาจากไหนอย่างไรคอยเฝ้าระวัง แล้วก็แจ้งเตือน และก็ผจญ ผจญแล้วก็เสร็จมาหลังจากที่มันมีภัยแล้วมาฟื้นฟูบูรณะซึ่งวันนี้เป็นการซ้อมกันเรื่องนั้นโดยแบ่งออกเป็นอำเภออำเภอก็ดีใจมากนะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ในระหว่างทำงานวิจัยของอาจารย์ประเชิญ งานวิจัยครั้งนี้มันคุ้มมันเกิน มันเกินกว่าที่ได้ฝันไว้ เพราะที่ฝันไว้เนี่ย ได้แค่สามเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอ ของอาจารย์ประเชิญได้ทำอันนี้มันเกิน เกินเพราะด้วย ความสามารถส่วนบุคคลและอย่างทีมงานและต่างๆที่มีต้นทุนอยู่เยอะแยะเลยลุ่มน้ำท่าจีนเนี่ยมันจะมี อดีต ว่าตั้งเป็นชมรมรักแม่น้ำท่าจีนมาเข้าใจเกือบสามสิบปี เพราะนั้นความคุ้นเคยต่างๆเนี่ยการทำงานประสานกันเนี่ยในภาคประชาสังคมนะไม่ใช่หน่วยงานภาครัฐนะค่อนข้างจะเข้มแข็งมาก ตรงนี้เป็นต้นทุนที่สำคัญ เพราะนั้นเมื่อเมื่อเรามาต่อยอดเชื่อมกับทางภาครัฐเนี่ย โดยมีองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเข้ามาเป็นตัวเชื่อมไปมันก็ยิ่งครบ กระบวนการใหญ่ ถ้าให้แน่จริงต้องยิงกับว่าเราต้องมาอยู่ไม่เท่าไหร่เข้าไปเสริมเข้าใจนะเป็นวัสดุอยู่ที่ ลุ่มน้ำท่าจีน
แต่ไม่มีพื้นที่ปฏิบัติงานและก็มี
โครงการวิจัยตัวนี้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญว่า โดยชื่อเสียงและก็ผลงานของเราเนี่ยจะไปที่ยอมรับของสาธารณะทั่วไปโดยเฉพาะเรื่องการจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริซึ่งได้เคยมีโอกาสไปทำโครงการหลักสูตรชลกรให้กับอาชีวะนะครับก็อบรมหลักสูตรชลกรให้กับวิทยาลัยเกษตรกรรม ถึง ยี่สิบเอ็ด แห่งด้วยกันก็ มันเหมือนกับว่าได้ใช้สนามตัวนั้นตกผลึกในองค์ความรู้ว่าถ้าเราจะบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันต้องใช้เจ็ดตาด้วยกันตาฟ้าก็คืออุตุนิยมวิทยาตาน้ำก็คือน้ำท่าซึ่งเกี่ยวข้องกับชลประทานตาดินก็คือเรื่องของการจัดการดินต่างๆตาน้ำตาดินตาท้องถิ่นเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะท้องถิ่นจะรู้ว่าท้องถิ่นของตัวเองแล้วก็ตาราชการราชการนี่มีบทบาทหน้าที่แล้วก็ตานักวิชาการเจ็ดตาแปดตารวมทั้งตาสับปะรดเนี่ยเออมันก็ตกผลึกว่าเอ้ยเรา ถ้ามันจะจัดการน้ำเชิงระบบครบวงจรเนี่ยมันต้องมีองค์ความรู้เหล่านี้ผมก็เลยถูกได้รับเชิญให้ไปวิพากษ์หลักสูตรวิพากษ์หลักสูตรของสทนช.ที่ทำวิจัยกับมหาวิทยาลัยต่างๆหลายแห่งอย่างเช่นมหาสารคาม เชียงรายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ หลายที่เขาก็ลองเชิญเราไปเนี่ยวิพากษ์หลักสูตรในการวิพากษ์หลักสูตรเนี่ยเราจะพบ จุดระบบเลยว่าผมเสนอว่าถ้าคุณยังจะจัดอบรมแบบนี้แบบนี้โดยเนื้อหาเหมือนจับเขาเรียกว่าจับช้างยัดรูเข็มอ่ะก็คือองค์ความรู้เยอะแยะมากเลยแต่อปทเนี่ยก็เล็กนี้เขาก็ไม่ต้องการรู้อะไรเยอะเพราะฉะนั้นการจับช้างยัดเข้าไปในรูเข็มช้างก็เจ็บคนก็เจ็บก็ไม่สำเร็จเลยแล้วถ้าจะทำโครงการนี้จะต้องเจอปัญหาอะไรสิบสามข้อด้วยกันในสิบสามข้อนี้ปรากฏว่าเขาเจอหมดเลยเพราะฉะนั้นในปีที่สองเนี่ยเขาก็เลยเชิญเราไปไปดูว่ามันจะไปต่ออย่างไรจนกระทั่งมันมีโครงการเฟสที่จะต้องขยายออกไปห้าจังหวัดนำร่องโดยการยกระดับหลักสูตรเหล่านี้ขึ้นมามันก็เลยเป็นที่มาว่านครปฐมเนี่ยโดยกายภาพโดยสังคมโดยกระบวนการที่เราทำงานเรื่องการจัดการน้ำโดยชุมชนภายใต้ชมรมเรารักแม่น้ำท่าจีนกับเครือข่ายมูลที่ลุ่มน้ำท่าจีนเนี่ยเป็นเวลาสำหรับตัวผมเองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มาถึง สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า ปีเต็มที่เราเห็นเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็น movement แล้วเราก็ตกผลึกมันเรียนรู้ไปจากไม่รู้ก็หาความรู้พอเรามันจะนำร่องในเมื่อเรามีองค์ประกอบในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรชลกรแล้วก็ผมทำหน้าที่พัฒนาครูบาอาจารย์ที่ไปสอนวิชาในหลักสูตรชลกรทั้งหกวิชานี้ด้วยเนี่ย เขาก็เลยเชื้อเชิญมาก็รับปากเลยเพราะว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยในหลักสูตรชลกรเนี่ยเน้นเรื่องหลัก ของการทรงงานของในหลวงก็คือตามแนวพระราชดำริเราก็น้อมนำเอาหลักการทรงงานเนี่ยมาจัดเป็นเชิงระบบเลยนะ mental model เป็นอย่างนี้ system เป็นอย่างนี้รูปแบบอย่างนี้แล้วก็ปลายภูเขาที่มันจะต้องระเบิดมาเนี่ยรู้สึกอินไปกับเรื่องนี้พอแล้วเขาเชิญมาเออนี่แหละฉันลูกในหลวงฉันใช้ชีวิตอย่างนี้มาก็เลย ความได้รับการยอมรับกับประสบการณ์ของการทำงานที่ตกผลึกก็เลยได้รับงานวิจัยชิ้นนี้ขึ้นมาก็ถือว่า ขอบคุณมากๆเพราะว่าเราเราเวลาเรามองทุนวิจัยเนี่ยประเทศไทยเราไม่ได้จนเงินนะแต่เราจนจนโอกาสสำหรับชุมชนไง ผมก็ยังเหมือนกับเอ้ยเราก็อยากขึ้นเครื่องบินนะแต่เราเหมือนหมามองเครื่องบินน่ะเราไม่ได้ทุนเหล่านั้นแล้วก็ไม่มีใครมองเราหรอกนะจนกระทั่งสทนชเนี่ยเขารู้ว่าเราทำจริงบพทเนี่ยก็เป็นหน่วยงานหมายที่ว่าเน้นเรื่องของชุมชนท่านเมตตาให้ทุนมาขับเคลื่อนนำร่องเนี่ย เราถึงได้ว่านี่คือมิติแห่งโอกาสที่ชุมชนเนี่ยจะได้ลุกเอาภูมิปัญญาเอากระบวนการที่สั่งสมมาในเครือข่ายของเราเองเนี่ยทำงานก็เลยตัดสินใจรับแล้วก็พอมานำเสนอให้ใครไม่ว่าจะเป็นอบจไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือหน่วยงานราชการจังหวัดเนี่ยท่านก็ยินดีด้วย
เรียน เมื่อท้อง
ต้นแล้วอยากให้เห็นว่านี่คือ
เอาอย่างแรกครับคือการวิเคราะห์สถานการณ์
ต้องเริ่มจากวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ทางท่านอาจารย์เผชิญก็ได้มานำเสนอโครงการให้กับจังหวัดได้รับทราบนะคะ ซึ่งเมื่อรับฟังข้อมูล เกี่ยวกับโครงการนี้ว่าท่านอาจารย์เผชิญจะมาดำเนินการอะไรเกี่ยวกับโครงการวิจัยในพื้นที่จังหวัดนครปฐมแล้วนะคะ ก็ก็เลยต้องขออาจารย์ว่าถ้าอย่างนั้น ขอว่าจังหวัดไม่แค่รับทราบ จังหวัดคงต้องไปร่วมขับเคลื่อนด้วยเลยนะคะ เนื่องจากว่า เป็นโครงการที่มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อชาวพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมเป็นอย่างยิ่งเลย ในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำของ แม่น้ำท่าจีนนะคะ ซึ่งแม่น้ำท่าจีนเป็นแม่น้ำที่เรียกว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครปฐม ที่เราอยู่กับสายน้ำแล้วก็แม่น้ำท่าจีนก็มีความอุดมสมบูรณ์สร้างเรียกว่าสร้างงานสร้างอาชีพ รวมทั้งในเชิงวัฒนธรรมให้กับชาวจังหวัดนครปฐมด้วยนะคะ ซึ่งอีกบทบาทหนึ่งท่านอาจารย์เผชิญก็เป็นกำลังหลักของชมรมรักแม่น้ำท่าจีน ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความ มุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็มีความเสียสละเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในเรื่องของการที่ใช้องค์ความรู้ที่อาจารย์มีอยู่ ที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำโครงการนี้เป็นเรื่องของพลังชุมชน ถ้าศาสตร์พระราชาที่จะนำมาใช้ได้เรียกว่า จะทำให้เราได้ผลอย่างยิ่งเลยก็คือเรื่องของการระเบิดจากข้างในทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อบต.ทั้งหลายเทศบาลทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับในพื้นที่เนี่ยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำท่าจีนเนี่ยค่ะรวมทั้งคูคลองคูคลองสาขาในการที่ จะปล่อยน้ำต่างๆนะคะระบายน้ำต่างๆอะไรลงแม่น้ำท่าจีนเนี่ยอบท.ทั้งหลายที่เป็นจุดเล็กๆขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยค่ะ ถ้ามีความรู้ความเข้าใจตรงนี้ โครงการนี้ค่ะจะไปช่วยสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีความเข้าใจ ว่าการที่เราจะมาแก้ปัญหา การบริหารจัดการน้ำเนี่ยค่ะคงไม่ใช่องค์กรใดองค์กรหนึ่งหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้นถ้าเราเข้าใจข้อมูลภาพรวม ไปพร้อมๆกัน ความสัมพันธ์ในเรื่องของการทำงานการบริหารจัดการก็จะเกิดขึ้นพร้อมๆกันพลังก็จะเกิดขึ้นตรงนี้แหละค่ะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจภาพรวมเรามันจะเกิดภาพแบบต่างคนต่างทำ ถ้าต่างคนต่างทำ ปัญหาที่จะต้องแก้ไขเนี่ยค่ะมันอาจจะไม่บรรลุผลหรือไม่มีประสิทธิภาพในส่วนของจังหวัดนครปฐมที่เรียกว่าเราโชคดีที่เราได้รับเลือกเป็นพื้นที่ที่โครงการวิจัยนี้ได้ได้ลงมาทดลองนำร่องในพื้นที่จังหวัดนครปฐมซึ่ง ก็คง คิดว่าผู้ที่เลือกพื้นที่นครปฐมเป็นโครงการนำร่องก็คงเห็นถึงความเข้มแข็งของพลังชุมชนของจังหวัดนครปฐมของเรา ถ้าในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำก็คือชมรมรักแม่น้ำท่าจีนนี่แหละค่ะที่มีการ รวมตัวกันของบุคลากรที่เรียกว่า มีความรู้ความเชี่ยวชาญแต่ละด้าน มาร่วม เรียกว่ารวมพลังกันในส่วนของภาคราชการเองในฐานะที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ในส่วนของภาครัฐนะคะโดยหน้าที่เราก็มีหน้าที่ต้องบูรณาการ ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน นอกจากภาครัฐแล้วภาคเอกชนแล้วภาค ภาคพลังประชาชนนี่แหละค่ะในชุมชนที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แล้วในพื้นที่จังหวัดนครปฐมก็มีชมรมรักแม่น้ำท่าจีนที่เป็น ภาคประชาชนที่มีความเข้มแข็งในเรื่องของการ ดูแล รักษาแม่น้ำท่าจีนมาอย่างยาวนาน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย โยธาธิการและผังเมืองต้องทำ Geo Social Map เพื่อนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนำไปสู่เรื่องการขอโครงการเข้าสู่ไทยวอเตอร์แพลนอันเนี้ยเข้าเรื่องเลยเราก็สร้างกระบวนการกับจังหวัดทำเจ็ดอำเภอทำกระบวนการจนกระทั่งเราสังเคราะห์ออกมาเป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมทั้งเจ็ดอำเภอเลยแล้วก็ต่อยอดแล้วมาปีหกเจ็ดเนี่ยได้เอาทดสอบระบบระบายน้ำซึ่งอำเภอเมืองนครชัยศรีสามพรานเนี่ยจะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญแต่น้ำก็ท่วมแล้วก็ระบายไม่ออกเราก็ใช้องค์ความรู้จากกระบวนการนี้หาความจริงให้ได้ว่ามันคืออะไรแล้วก็ทดลอง บทพิสูจน์ของเราว่าถ้าเราจะบริหารจัดการน้ำฝนที่มันตกท่วมมาในอำเภอเมืองผ่านนครชัยศรีและก็สามพรานเนี่ยเราจะจัดการยังไงแล้วมันจัดการได้ไงและน้ำท่วมในปีหกเจ็ดก็ไม่น้อยกว่าปีหกสี่ หกห้านะแต่การบริหารจัดการน้ำการสื่อสารการระบบเขาเรียกว่าระบบที่น้ำเหนือมาน้ำจากทุ่งรับน้ำมาผ่านแม่น้ำท่าจีนเราจะเรียกว่าระบบเปิดระบบปิดกับระบบเปิดทำงานด้วยกันเลยทำให้ปีหกเจ็ดนครปฐมเนี่ยท่วมน้อยท่วมไม่นานซึ่งชาวบ้านชอบมากเลยบอกปีนี้ดีใจท่วมน้อยท่วมไม่นานนั่นหมายความว่าในระบบบริหารจัดการน้ำส่วนกลางในระบบจัดการน้ำของ หน่วยราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรมชลไม่ว่าจะเป็นสทนชไม่ว่าจะเป็นปภไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเนี่ยเราส่งผ่านข้อมูลกันแล้วเราได้รับเกียรติให้เข้ามานั่งโต๊ะแบบนี้ดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่เราได้เกียรติมาซ้อมแผนเผชิญเหตุนะ ก็ได้มีส่วนเข้ามาสังเคราะห์ข้อมูลที่เราตกผลึกว่าด้วยปัจจัยเหตุที่เรามีองค์ความรู้อยู่มีข้อมูลอยู่มีเครื่องมืออยู่เนี่ยเรามาย่อยฉายให้เห็นว่าฉากทัศน์สี่ฉากทัศน์เนี่ยเป็นอย่างไร
ผลลัพธ์ที่ได้จากโครงการคือการบริหารจัดการน้ำที่ตอบโจทย์พื้นที่อย่างแท้จริงค่ะ เพื่อให้สายน้ำดูแลวิถีชีวิต และวิถีชีวิตก็ยังคงดูแลสายน้ำให้ยั่งยืนตลอดไป ติดตามรายละเอียดของโครงการวิจัยนี้กันต่อได้ในรายการหนึ่งในพระราชดำริสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ